พอๆกัน สวัสดีค่ะ โอ้ยสีมันไม่เห็นจะสวยเลย ขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงนะคะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้ว add ไลน์ด้านล่างตามเข้ามาเลยนะคืนนี้ ใครที่เข้ามาแล้ว add ไลน์ด้านล่างตามมาเลยนะคะคืนนี้ พี่ๆคนไหนอยากดูไลฟ์สดต่อรีบรีบ add เข้ามาเลย ดูดิสีมันไม่สวยเลยอ่ะ ทำไมมันต้องเป็นสีเหลืองด้วย ไม่เข้าใจ ไม่ว่าคนไหนที่เข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คืนนี้ใครอยากดูไลฟ์ต่อนะคะ บอกพี่เอมิน่ามาหาน้องโอปอเหมือนเดิมนะคะ S C U P D นะ วันนี้มาช้าไปนิดนึง ขอพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ add ไลน์ด้านล่างตามน้องโอปอเข้ามาเลยนะคืนนี้ ใครที่อยากดูไลฟ์ต่อใครยังไม่เคยดูต้องลอง มันจะมืดไหม โอ้โหแสงไม่สวยเลยจ้า เห็นชัดหรือเปล่า บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่บุรีรัมย์ละหันทรายค่ะเฮ้ยเพื่อนคนไหนสนอกสนใจรีบใช่ค่ะ ต้องรีบๆเลยนะ เพราะว่าถ้าแอดมาช้ากลุ่มจะเต็มก่อนนะคะ แอดเข้ามาครั้งแรกก็ได้เห็นตัวอย่างคลิปแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นกลุ่มไลฟ์แบบเซ็กซี่นะ เป็นกลุ่มไลฟ์แบบแนวเซ็กซี่นะคะ มีถึงเรทยี่สิบบวกเลยนะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพเหรอ อ๋อโอเคค่ะ โอเค โอเค วันนี้ใครยังไม่เคยแอดนะ ต้องลองแอดเข้ามา แอดเข้ามาครั้งแรกพี่ๆก็จะเห็นตัวอย่างแล้ว แอดแล้วบอกว่ามาหาน้องโอปอได้เลยนะคะ ถ้าอยากเห็นโอปอไลฟ์สดคืนนี้ในกลุ่มนะ ไลฟ์แบบเซ็กซี่ถอดหมดไม่เซ็นเซอร์เลยนะคะ เราเป็นคนใต้ หนูเป็นคนอีสานใต้ เหนื่อยจัง เร็ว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 ใครยังไม่แอดรีบรีบเลยคืนนี้ วันนี้ไม่มีเพลงเปิดให้โยกย้ายเลยนะทุกคน รีบเข้าตามมาในกลุ่มเลย เพราะว่า อยากดูเสื้อในตังเมื่อกี้ไม่เห็นโหล เมื่อกี้ใส่เสื้อบางมาก แต่ว่าตอนนี้ไปเปลี่ยนแล้ว หมายถึงเรียนอยู่หรือว่าทำงานคะ ทั้งเรียนทั้งทำงานค่ะ พี่พี่คนไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มมาดูไลฟ์สดนะคะ ในกลุ่มไม่ได้มีแค่หนูไลฟ์นะ มีสาวๆคนอื่นไลฟ์เพียบเลยจะบอกให้รับรองว่าแซ่บไม่ไหว ปังไม่ไหว ครั้งแอดเข้ามาครั้งแรกก็ได้ดูตัวอย่างแล้ว คุ้มมากๆเลยร้อยเดียวอะ อยู่ได้หลายวันมากเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นถอดหมดต้องแอดเข้าไปในกลุ่ม ใช่ค่ะ ชื่ออาจครับนิสัยชอบเลี้ยงปลาทอง <laughs> ทำไมถึงชอบเลี้ยงปลาทองเลย อายุเท่าไหร่หรอ ไม่บอกหรอก ไม่บอกอายุหรอก แอด แอดเข้ามาในไลน์นี้นะ แล้วก็บอกว่ามาหาโอปอนะคะ แค่พี่ๆแอดเข้ามาในไลน์นี้ แล้วบอกว่ามาหาน้องโอปอแค่นั้นเลยคืนนี้ ง่ายๆ อุ้ยมันมืดนะพี่ๆค่ะ <sighs> น้องโอปอลืมเอาไฟมา แค่แอดตามไลน์นี้แล้วบอกว่ามาหาโอปอแค่นั้นเลย ง่ายมาก แอดมินส่งคลิปให้ดูทุกวัน มีตั้งแต่เรทสิบแปดถึงยี่สิบบวกเลยนะ ตั้งแต่เรทสิบแปดบวกถึงยี่สิบบวกเลยนะ คุ้มมากๆ กลุ่มนี้ของเขาเด็ดจริงๆเพื่อนๆ ใช่ค่ะ กลุ่มครับดีหน้า หน้ามันเหรอ ใช่ไหม อะไรนะ งง ใครอยากดูไลฟ์แบบเซ็กซี่ตามมาในกลุ่มเลยนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน กลุ่มนี้เขา ถอดจริงอะไรจริง ร้อยเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นกลุ่มใหม่นะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มใหม่ พี่ๆคนไหนสนใจแอดเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ค่าสมัครร้อยเดียวมีไลฟ์สดให้ดูทุกวัน มีคลิปมีรูปให้ดูทุกวัน ชื่อ ครับดีนะคะครับดี C U P D นะคะ ตามตัวเลย สะกดตามตัวเลย ครับดีอ่ะ มันครับ เร็ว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 ใครยังไม่แอดรีบรีบเลยคืนนี้ เพื่อนเพื่อนทุกคนรีบแอดแล้วรีบสมัคร ไอ ดี ไลน์ ใช่ค่ะ เล่นเฟซไหม เอาวันนี้หนูก็เล่นเฟซดิ <laughs> รีบๆเลยนะ ถ้าใครแอดมาช้ากลุ่มมันจะเต็มก่อนนะคะ แค่ร้อยเดียวเท่านั้น แอดเข้ามาสมัครที่ไลน์นี้ได้เลยนะ จากนั้นรอดูไลฟ์สดได้เลยนะคะ แอดเข้ามาที่ไลน์นี้แล้วรอดูไลฟ์สดได้เลยนะ ร้อยเดียวเท่านั้น อะไรนะ อยู่บางสมัครได้บอก หมายถึงอะไร พี่หมายถึงอะไร โตแล้วแป๊บเดียว หมายถึงอะไรโต โตแต่ตัว โตแต่ตัวสมองไม่โต อยู่เราสมัครได้บอก มันต้องมีบัญชีธนาคารด้วยนะ เพื่อที่จะชำระเงินค่าสมัครนะคะ ร้อยเดียว ต้องมีบัญชีธนาคารด้วย น่าจะไม่ได้นะ เหมือนเคยมีคนสมัครอยู่เป็นคนเรา เหมือนจะไม่ได้ ลองสอบถามพี่แอดมินในแชทไลน์ก่อนได้นะคะ ค่าสมัครร้อยเดียวเท่านั้น วันนี้ไลฟ์เหมือนเดิมนะคะ ถึงสี่ทุ่มครึ่งนะ ชื่อแอดไลน์ แอท ซี ยู พี ดี เลยค่ะ ครับดี กลุ่มครับดีเลยนะ ร้อยเดียวเท่านั้นนะคะ แอดแล้วบอกว่ามาหาน้องโอปอได้เลยคืนนี้ เราเจอกันในกลุ่มนะ เอาเสื้อคลุมออกหน่อย เฮ้ย เอาออกก็เห็นหมดดี ดูสภาพ ตามที่น้องโอปอปักหมุดไว้ข้างล่างเลยเพื่อนๆ ใช่ค่ะ ตามที่น้องโอปอปักหมุดเลยนะ ใครยังไม่แอดรีบๆเลยนะ เพราะว่า กลุ่มนะ คนแอดเข้ามาเยอะมันจะเต็มก่อนนะคะ คนแอดเข้ามาเยอะมันจะเต็มก่อนนะ เห็นหมดเลยไหมคะคุณโอปอ ใช่ค่ะ เห็นหมดเลยค่ะ ลองแอดเข้ามาดูครั้งแรก แอดเข้ามาดูตัวอย่างก่อนได้นะคะ เพราะว่าแค่แอดเราทักแชทครั้งแรกก็ขึ้นตัวอย่างให้พี่ๆดูแล้ว จากนั้นพอเราสมัครพี่แอดมินจะส่งคลิปเข้าที่ไลน์ ให้เรา ทุกวันเลย อีกเม็ด โอ้ยถอดอีกเม็ดก็ให้ถอดเสื้อผ้าออกเถอะ แค่นี้ก็พอแล้ว S C U P D นะคะ ครับดีเลย ใช่พี่คนที่ให้โปรโมทใช่ไหม ใช่ไหมที่ให้หนู บ้านมาไทยรวมพล ยังเรียนอยู่ครับ เร็วๆนะคะใครยังไม่แอดรีบๆเลยขอไม่บอกชื่อโรงเรียนนะเดี๋ยวโรงเรียนจะเสียหาย ไม่อยากมีปัญหาเลยนะ รีบๆเลยค่ะรีบๆเลยค่ะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะตอนนี้ ใครอยากติดตามน้องโอปอทุกช่องทางต้องมาติดตามในไลน์กลุ่มด้วยนะจะบอกให้ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นหมดต้องแอด ไอ ดี ไลน์เข้าไปในกลุ่มถอดหมดไม่เซ็นเซอร์ใช่ค่ะไปทำนมมาใช่ไหมโอ้โหเอาตังไหนทำก่อนเอาตังไหนทำก่อนคะพี่ๆคะ ไม่มีตังทำหรอก เอาตังไปซื้อหมูกระทะกินก็หมดแล้ววันหนึ่งเนี่ยทำงานไปเนี่ย เร็ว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 ใครอยากดูไลฟ์ต่อรีบรีบแอดตามเข้ามาในกลุ่มเลยนะคะ <laughs> เก่งจะตุยแล้วค่ะจะตุยแล้ว ต้องใส่แอดข้างหน้าด้วยนะไม่งั้นมันไม่ขึ้นนะคะพี่ๆค่ะ อยากเสยอยากเสยตัวให้พี่จังหมายถึงอะไร ใหญ่จังเลยหมายถึงอะไรเอ่ยหมายถึงแขนใช่ไหมคะ เร็วๆนะในกลุ่มถอดหมดไม่เซ็นเซอร์เลยนะคะ ไลฟ์มีตั้งแต่เรทสิบแปดบวกถึงยี่สิบบวกเลยนะ มีทั้งคู่เทพมีทั้งอะไรเยอะแยะมากมายเลยจะบอกให้ ผมอยากดูไฟที่หน้าอกครับ เห็นยัง เห็นหรือยังเห็นไฟหรือยังให้ดูแล้วนะแต่เพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มแล้วรับรองได้เลยติดอกติดใจอย่างแน่นอนใช่ติดอกติดใจแน่นอนนะคะ โอปอคนอีสานบ่ครับบอกว่าแม่นคนอีสานดอก บอกก็ว่าเป็นอีสานเนี่ย ทำไม่เป็นเข้าไปที่ไลน์ต้องโหลดไลน์ก่อนนะคะต้องโหลดไลน์ก่อนนะพอมีไลน์ก็สมัครไลน์ แล้วก็ต้องมีบัญชีด้วยเพื่อที่จะชำระเงินเข้าไปที่ไลน์กดเพิ่มเพื่อนนะคะที่มันเป็นรูปบวกแล้วรูปคนอ่ะแล้วจากนั้นก็กดไปที่ ไอ ดี แล้วก็ใส่ ไอ ดี นี้เลยนะคะ แอท ซี ยู พี ดี ตามนี้เลย แอท ซี ยู พี ดี นะคะมี แอท ข้างหน้าด้วย พอกดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วก็ทักแชทมาได้เลยบอกว่ามาหาโอปอแค่นั้นเลยค่าสมัครร้อยเดียวคุ้มๆถ้าเพื่อนๆอยากเห็นน้องโอปอก็ต้องรีบๆแอดเข้าไปในกลุ่มเลยครับใช่ต้องรีบๆเลยนะ ช้า อดนะคะ ร้อยเดียวเท่านั้น รีบๆเด้อรีบๆเด้อ เวลาเดินไวนะ เวลาไม่รอใครนะจ๊ะ รอนะจ๊ะรอนะจ๊ะ แก้เสื้อออกได้บอโอ้ยบอได้เฟซจะปิว ถ้าอยากดูมาดูในกลุ่มนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำโป๊บนไลน์เอ้ยไม่ใช่บนเพจได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฟซจะปิว เดี๋ยวจะไม่สามารถมาไลฟ์ได้อีก เพราะฉะนั้นถ้าอยากดูแบบเซ็กซี่กว่านี้ตามมาในกลุ่มเท่านั้นนะคะ S C U P D ตามนี้เลย รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าแทนมาช้ามันจะกลุ่มเต็มก่อนนะ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะ เร็วๆเร็วๆใครอยากเห็นไฟนี่ไงไฟ ผู้หญิงที่มีไฟตรงหน้าอกสนุกมาก เจ็บคอหรือเปล่าครับ มันคันคันคอนะเนี่ย เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทสุดคุ้มจริงๆ ใช่คุ้มมากๆร้อยเดียวเนี่ย ครับดีเลยนะ นอกจากขับดีแล้วเอวยังดีด้วยอยากเห็นเอวไหม อยากรู้ไหมว่าเอวดีแค่ไหน อยากรู้หรือเปล่า เร็วๆนะ เร็วๆนะ รีบๆเข้ามาติดตามน้องโอปอ ถ้าใครไม่ติดตามน้องโอปอทุกช่องทางนะจะพลาดมากๆเลยจะบอกให้ ถึงเพื่อชักช้าเดี๋ยวน้องโอปอจะไปรอในเพื่อนๆในกลุ่มใช่ค่ะ น้องโอปออยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ถ้าช้านะกลุ่มจะเต็มก่อน พอถึงสี่ทุ่มครึ่งนะ พอสี่ทุ่มครึ่งหนูจะไปรอพี่ๆในกลุ่มแล้วนะ แล้วก็คืนนี้เจอกันไลฟ์สดในกลุ่มนะคะ หนูปอน่ารักมากขอบคุณครับ แค่ร้อยเดียวนะ วันนี้ขออภัยด้วยที่มันไม่ค่อยชัด เพราะว่าวันนี้หนูลืมเอาไฟมาแล้วทีนี้ห้องมันไฟสีเหลือง เสียดายจังอยู่ประเทศลาว โอ้ยไม่เป็นไรนะคะ ลองถึงสมัครไม่ได้มันน่าจะแอดมาได้มั้ง ลองแอดมาถามพี่พี่แอดมินดูนะคะ ปากหน้าจุบจัง จุบไหม จุบดัก รีบรีบเลยนะ รีบรีบเลยนะ สมัครบอได้แมนบอสาวๆในกลุ่มน่ารักทุกคนเลยเป็นเพื่อนต้องลองสักนิดเราจะติดใจ ใช่ แล้วได้ดูแบบว่าได้ดูแน่นอนค่ะ จะพูดว่าอะไรนะ ลืม ลืมลืมลืม เอาหนูจะพูดว่าอะไร ใช่ค่ะ สาวๆในกลุ่มนะ แบบว่า ไม่ได้มีแค่หนูอะมันแบบเน็ตไอดอลดาวทวิตดาวติ๊กต็อกรวมกันอยู่ในนั้นทุกคนเลยแบบว่า ไม่ไม่เชิงทุกคนแบบว่ามีเยอะมากๆพวกดาวทวิตดาวติ๊กต็อก แบบว่าเน็ตไอดอลทำเต็มเลยนะคะ เพราะว่าไลฟ์ในนี้นะทุกคนมันเป็นแบบว่าไลฟ์แบบอิสระนะคะใครอยากเข้าดูต้องแค่สมัครร้อยเดียวก็ได้ดู แล้วมันสามารถแบบโปได้พูดคำหยาบพูดอะไรเรื่องแบบทะลึ่งได้ทุกอย่างนะ เว้าอีสานแหน่ฟังแหน่ เว้าแล้วตัวนี้ ฟังเถอะแม่ เร็วๆนะคะ S C U P D เลยนะ รีบๆแอดมาเลยถ้าช้าเดี๋ยวกลุ่มจะเต็มก่อนน้องโอปอลงไลฟ์สี่ทุ่มครึ่งนะ รีบๆเลยค่ะรีบๆเลยร้อยเดียวร้อยเดียว คุ้มฝุดๆไปเลยจ้า ร้อยเดียวอยู่ได้หลายวันมากจะบอก เอาอะไรมาไม่คุ้ม เปิดน้ำก่อน เพื่อนๆคนไหนยังไม่แอดก็รีบๆแอดเข้าไปรอน้องโอปอเลยใช่ค่ะสิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรักมีคน <coughs> มีแต่น้องหมารักทุกคนนะคะ วันนี้วันวาเลนไทน์ขอใจคนละดวงได้ไหม อยากดูจังอยากดูแอดมาเลยครับค่าสมัครร้อยเดียวเท่านั้นค่ะ เร็วๆเลยครับเร็วๆเลย ร้อยเดียวเท่านั้น รีบๆเลยนะ ถ้าช้าจะอดนะจ๊ะ C U P D เด้อใส่แอดข้างหน้าด้วยครับดีครับดีแล้วก็ เอล ดี ด้วย วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สาวๆกำลังรับใช่ค่ะเพราะวันวันนี้เขาให้สาวๆบอกรัก ให้สาวๆบอกรักสมาชิกใหม่ของกลุ่ม อยากดูพี่ว่าจะโปไหม ตามมาดูในกลุ่มเลยครับเร็วๆเร็วๆจะสี่ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย ยังไม่แอดก็รีบๆเลยนะร้อยเดียวเท่านั้น ถ้าอยากดูตามเข้ามาดูในกลุ่มนะจะเปิดให้ดูหมดเลยอยากเห็นอะไรก็เม้นมาได้เลยจะเปิดให้ดู ในนี้เปิดไม่ได้นะคะเดี๋ยวเพจจะบินนะ S C U P D นะคะมีแอดด้วย อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้น แอดแล้วบอกว่ามาหาน้องโอปอได้เลยคืนนี้ รีบๆเลยค่ะ ร้อยเดียวเท่านั้นคุ้มมากๆ แบบส่วนตัวไม่มีค่ะ ไม่มีส่วนตัวนะ อยู่ได้กี่วันอยู่ได้ประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์เลยค่ะ แค่ร้อยเดียวอะ แถมยังได้ดูคลิปทุกวันด้วยนะ มีคลิปมีไลฟ์สดให้ดูทุกวันด้วยนะ วันนี้ใครอยากเจอน้องโอปอไลฟ์ต่อในกลุ่มแอดเข้ามาหาน้องโอปอได้เลย at C U P D คุ้มสุดๆ น้องโอปอจะคืองามแท้ ป๊าด งามปัน งามปันนั่นเลยบอ เร็วๆเด้อ เร็วๆเด้อ จะสี่ทุ่มครึ่งแล้วเด้อ ไผยังบ่แอดฟ้าวๆเด้อ ไผบ่แอดแล้วสิเสียใจจะบอกให้ ในกลุ่มนะบ่ได้มีแค่เรทสิบแปดบวกเด้อ มีถึงยี่สิบบวกเลยนะพี่ๆค่ะ คลิปโอปอใช่ไหม มีหลายคนค่ะ มีหลายคน ไม่ได้มีแค่น้องโอปอมีหลายคนเลยนะ ในกลุ่มอะ รีบๆเลย พอเพื่อนๆเข้าไปในกลุ่มแล้ว ดูแล้วก็อยากจะดูอีก ใช่ ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีก ดูซ้ำ ดูวนๆอยู่งั้นแหละ จะบอกให้ รีบๆแอดเข้ามาเลยค่ะ ถ้าแอดเข้ามาช้าเดี๋ยวกลุ่มมันจะเต็มก่อน อันนี้บอกไว้แล้วนะว่าถ้าแอดมาช้ากลุ่มจะเต็มก่อน เพราะฉะนั้นต้องรีบๆแล้วแหละ พลาดไม่ได้แล้วงานนี้จะบอกให้ เพราะว่าสาวๆในกลุ่มเพียบเลยค่ะ ขาวสวยหมวยอึม บิ๊กเบิ้มเลยนะจะบอกให้ คุ้มฝุดๆไปเลย ร้อยเดียวเท่านั้น เราชอบนมเธอจัง ถ้าเธอชอบนมเราเธอก็แอดมาดูเราไลฟ์สิ โอเคไหม โอปอน่ารักจังขอบคุณค่ะ ถ้าเธอชอบเราเธอก็มาดูเราไลฟ์สดสิ เธอแค่เข้าไปแอดที่ไลน์เองนะ S C U P D แค่นั้นเลยนะเธอ ขอโทษที่ลามก ทำไมต้องจับแรงๆด้วย เงี้ยจับแรงๆแล้วเนี่ย เร็วๆเร็วๆถ้าอยากดูแบบแรงกว่านี้ตามมาในกลุ่มเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้แอดเข้าไปในกลุ่มก็รีบๆน้องปอก็จะลงไลน์อีกแล้ว ใช่ค่ะต้องรีบๆเลย เข้าเวรก่อนนะน้อง โอเคค่ะ ส่งแอดมาสิ เอาหนูส่งไม่ได้พี่ค่อยเข้าไปที่ไลน์กดเพื่อนๆใส่ ไอ ดี เองง่ายๆ ง่ายๆแค่นั้นเลย เร็วๆนะจะสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะใครยังไม่แอดรีบๆเลย ไม่ไหวบอกไหวสวัสดีครับ เร็วๆนะเร็วๆนะร้อยเดียวเองนะ ใครยังไม่เคยเข้ามาต้องลองเข้าจะบอกให้ใครที่ยังไม่เคยต้องลองนะ ไม่ลองก็ไม่รู้นะ ว่ากลุ่มเป็นยังไงเพราะมันเซ็กซี่เลยดีแอนแบบเซลมากๆเลย เดี๋ยวไม่กี่นาทีน้องโอปอก็จะลงไลฟ์ไปรอเพื่อนๆในกลุ่มแล้วครับใช่ แค่ไม่กี่นาทีเองนะ ตดยังไม่ทันหายเหม็นก็จบไลฟ์แล้วเนี่ยจะบอกให้ เร็วๆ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 เลย ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะอย่าลืม อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วย S C U P D ยืนให้หน่อยครับยืนก็ไม่เห็นอะไรหรอกเพราะว่า มัน ไฟมันไม่มี เห็นไหมเห็นแค่นั้นแหละ รีบๆแอดมาเลยนะ เมื่อกี้ไงให้ดูขาแล้ว เห็นพี่แล้วอยากเสยตัวเลยหมายถึงเสยตัวยังไงตามที่น้องปักปักหมุดไปข้างล่างเลยเพื่อนๆใช่ค่ะตามที่ปักหมุดเลยอันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ กินข้าวกับน้ำพริกไงคะกินข้าวกับน้ำพริกไข่ต้มก็เลยน่ารักอย่างนี้ มีแฟนยัง มีแต่แอร์ไม่มีแฟน แทนกันได้ไหม แทนกันได้ไหม เอาก็ต้องเข้ามาดูสิก็ในกลุ่มเขาถอดจริงๆเขามีคู่เทพด้วยนะหมายถึงคู่เทพคนอื่นแต่น้องโอปอไม่มีคู่เทพ สาวๆในกลุ่มน่ารักทุกคนเลยครับเพื่อนๆใช่น่ารักทุกคนจริงๆแบบว่าเขาสวยหมวยอึมทั้งนั้นรับรองพี่ๆติดใจแน่นอนค่ะแน่รับรองว่าพี่ๆติดใจแน่นอน จับแล้ว ทะลึ่งจัง เร็วๆนะเข้ามาในกลุ่มเดี๋ยวจะตามใจทุกอย่างเลยใครที่เข้ามาในกลุ่มเลยเดี๋ยวจะตามใจทุกอย่างเลยแค่ร้อยเดียวเท่านั้นนะคะ รีบๆเลยนะพี่ๆค่ะ ใหญ่จริงไหมคะพี่คะ S C O P D เด้อ มีแอดนำเด้ออย่าลืมเด้อ รู้สึกว่า ก็คอมันแห้ง <laughs> รักรักวันนี้วันวาเลนไทน์ Happy Valentine Day นะคะรักทุกคนที่ติดตามและเข้ามาดูทุกวี่ทุกวัน เสียวจัง อือหือแค่นี้เสียวจัง ลองเข้ามาในกลุ่มนี้รับรองเซลกว่านี้อีกจะบอกให้ พอในกลุ่ม add มาครั้งแรกก็ได้ดูตัวอย่าง ในกลุ่ม add เข้ามาครั้งแรกก็ได้ดูตัวอย่างนะ แบบว่าคุ้มมากๆร้อยเดียวเท่านั้น ค่าสมัครร้อยเดียวคุ้มมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ลองต้องลอง ใครยังไม่เคย add ต้อง add รีบๆเลยจังหวะนี้ เพราะว่าหนูจะลงไลฟ์อีกแล้วนะ หนูจะไปรอพี่ๆในกลุ่มแล้ว เอ้ยพี่พี่คนไหนสนใจก็ add เข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ แอท ซี ยู พี ดี นะ มีแอดนำหน้าด้วย คนนี้น้องโอปอมีไลฟ์สดต่อในกลุ่มเลยนะ ลงไลฟ์แล้วเจอกันเลย แอดแล้วต้องบอกว่ามาหาโอปอด้วยนะ ที่สำคัญต้องสมัครด้วยค่ะ ถ้าไม่สมัครก็ดูไม่ได้ โอเคไหม มีตั้งแต่เรทสิบแปดบวกถึงยี่สิบบวกเลย ใครที่สนใจ add มาได้ตลอดเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ด้านล่าง แอท ซี ยู พี ดี เอาไว้ตามไปเจอกันต่อในกลุ่มนะคะ โนปอขออนุญาตไปเตรียมตัวรอก่อนนะ เข้ามากันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย